วันนี้แม่หมูมีเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆนะ
แกงขี้เหล็กจ้า
อืมแกงขี้เหล็กใส่อะไรเอ
หมูสามชั้น
่ย ใส่หมูสามชั้น
อืม น่ากินปะจ๊ะ
น่ากินมากๆเลย
ชิมรสชาติแล้วเป็นไงมั่ง
โอ้โหเป๊ะเป๊ะ
นะโอเคปะ
อร่อย
ครั้งแรกไม่ถือว่าผ่านไหม
ใช่
เนาะ
ชวนเพื่อนๆนะ ไปดูวัตถุดิบว่าเราใช้อะไรบ้าง แล้วก็วิธีการทำว่าเป็นอย่างไรเนาะ โอเคครับ มาดูกันครับเพื่อนๆ ว่าวัตถุดิบที่เราใช้ทำเมนูแกงขี้เหล็กหมูสามชั้นมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นขี้เหล็กนะครับ นี่ครับ หมูสามชั้น วัตถุดิบอื่นก็จะมีกะทิครับ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลา อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ ผงนัวกับผงปรุงรส แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นพริกแกงแดงครับ แม่หมูก็นำไปโขลกโดยที่ใส่กะปิเพิ่มเข้าไปนิดนึงด้วย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูการทำกันเลยนะครับ ชวนเพื่อนๆมาทำกันเลยนะครับ
ใช้กระทะใบเดิมด้วยเนี่ย
กระทะใบที่เราใช้ในการจี่เนื้อหมูสามชั้นนั่นเอง
อืมก็ต้องล้าง
อืม
เอาเทน้ำมันออกซื่อๆอืมเทน้ำมันออกเพราะวันบไดเลอะอย่างนี้มิแต่จีหมูซื่อ
จังแซ่บ ใส่กะทิลงไป
ๆก็สิได้ แล้วเคี่ยวครับอันนี้เอาไว้ราดหน้า
อืม
แกง ใส่พริกแกงลงไป
ที่เดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไป
ใช้เยอะนะพริกแกงเพราะเราแกง ถ้าผัดนี่โหรับรอง ใช้พริกแกงของเมืองกาญด้วยนะเนี่ยพอ ของเมืองกาญแล้วก็ผสมกับพริกแกงแดง
อืม
พริกแกงเผ็ดเราเนี่ยแหละ
พริกแกงแดงเมืองกาญนี้ที่เราได้มาจากท่ากระดานใช่ไหม
อือฮึ
อืม
เพราะว่ามันจะมันจะเผ็ด
อืม
เผ็ดหอม ร้อนแรง เพราะว่าน้ำพริกแกงเผ็ดอะแกงแดงทั่วไปอะท้องตลาด ที่เป็นซองอะนะ อันนั้นมันจะเค็มแล้วก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่เผ็ด
อ่ะมันจะไม่เผ็ด มันจะเค็ม แต่น้ำพริกเมืองกาญนี่มันจะจวดจ้านมันจะเผ็ดและหอม โอเคค่ะให้หนูคน ให้เครื่องแกงมันละลายก่อนเนาะ หอมมาดิ เอาหมูลง เอาหมูลง มันเข้ากับเครื่อง
อันนี้อันนี้จริงๆถ้าไม่ทำแกงขี้เหล็กนี่ทำเป็น หมูสามชั้นผัดพริกแกงก็ได้นะแม่หมูนะ
พริกแกงเยอะไป
เออ
พริกแกงมันจะเยอะไป หนูว่ามันเหมือนพะแนงมากกว่าอ่ะ
อืม
นะ
ใช่
มันจะออกแนวเหมือนพะแนงมากกว่า เดี๋ยวค่อยใส่น้ำ เติมน้ำลงไป อืมทำน้ำเข้าหน่อย แกงให้มันให้มันเดือดให้พริกแกงมันซึมเข้าไป กับเนื้อหมูก่อน แล้วเราก็เอาขี้เหล็กลงเดี๋ยวให้มันเดือดสักหน่อยแล้วค่อย ปรุงปรุงรส ปรุงรสเลยจ้าใส่น้ำตาลมะพร้าวมันจะออกหวานๆหน่อยเนาะแกงอ่ะ หวานหน่อย
ต้องมีหวานนำ
ต้องมีหวานนำ
ตามด้วยน้ำปลา
น้ำปลา ใส่หมดเลยเพราะว่ามันมีขี้เหล็กด้วย อันนี้
ผงนัว
ผงวิเศษ
กับผงปรุงรส
อืม
ตอนนี้เราก็เหลือวัตถุดิบอย่างเดียวที่เรายังไม่ได้ใส่ลงไปนะแม่หมูนะ
อ่า
คืออะไรล่ะ
ขี้เหล็กขี้เหล็ก
ถูกต้องแล้วจ้า
ขี้เหล็กลงไปแล้วก็ จะได้เข้ากันจะได้นัวๆเคี่ยวต่อให้มันเดือด เดือดอีกรอบนึง โอเคปะโอเค
หน้าตาสีสันน่ารับประทาน
ให้มันเดือดอีกรอบนึงเราค่อยชิมรสชาติ
อืม
เราค่อยเอากะทิที่เหลือราดหน้า ความขมของขี้เหล็กมันน่าจะออกนะพ่อนะ
อืม
เพราะขมเป็นยาแต่ไม่ขมเลยมันก็ไม่อร่อยเนาะ
ต้องมีความขม
มันต้องให้มันขมหน่อย
เพราะถ้าไม่มีความขมก็คือไม่ใช่แกงขี้เหล็ก แม่หมูก็ลองชิมดู
อืม อืม อืมแปลว่า
พอดีเนาะ
อืม
อืม
อืมพักหลังทำกับข้าวโอเคเลยนะ
อืม
เอากะทิราดก่อน โอ้เผ็ดจนจ้านจริงนะพ่อ
โรยหน้าด้วยกะทิเข้าไปอีก
วางให้หมดเพราะเราได้ขวดน้อยมาวันเนี้ย ไซส์ใหญ่ไม่มีร้านค้า
มันเป็นกลยุทธ์การขายเขาด้วยบางที
เพราะอะไรคะ
ขายของชิ้นเล็กๆอาจจะได้กำไรดีกว่า
ใช่ไหม
ชิ้นใหญ่ๆ
อืม
อันนี้เรื่องจริง
โอเค
เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นของแม่หมูคิทเช่นเนาะ
จ้า
อืมมาทานข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปตักใส่ถ้วย
หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดหมูสามชั้นของเราแล้ว เราก็นำเข้ามาล้างคลุกด้วยเกลือนิดนึงใช่ไหมแม่หมู
คลุกพอไม่ได้ล้างคลุกอืมเอามาคลุกล้างเสร็จแล้วเราเอามาคลุกเกลือซะหน่อยแล้วเราค่อยไปอังกระทะ
อืม อ่าเดี๋ยวจะไปอังในกระทะ
อืม หมักเกลือโรยเกลือซะหน่อยให้มันมีรสชาติเพราะว่าถ้าเอาไปอังเลยอ่ะมันจะจืด
อืม โอเค
อืม
อันนี้นะครับ เป็นขี้เหล็ก ที่ก่อนหน้านี้แม่หมูเขาล้าง แล้วก็ต้ม
เอาไปต้มให้มันจืดให้มันลดขมแล้วแล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
ใช่
แล้วเราก็จะมาล้างอีกรอบนึง
อ่า
อืมล้างเอา ให้มันละลายน้ำแข็งอะเนาะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้เราหลายวันมากเลยตั้งแต่เราไปได้มานะ
ใช่ ใช่
อ่า เดี๋ยวเราแช่น้ำก่อนที่จะนำเขาไปแกงเนาะ
ป้าไม่เอากัน มันมีแต่ดอกส่วนใหญ่อะ ใบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แล้วจะเอาไปตำให้มันนั่นหน่อยนะพ่อ
เราต้องโขลกด้วยเหรอแม่หมอ
เออเอาไปโขก เอาเอาดอกมันไปโขกหน่อยนึงเพราะว่าดอกมันเยอะเกิน
อ๋อ อืม
บ้านหนูเขาห้องว่ามันฉีแยะ ดอกมะลายแล้วมันฉีแยะ ต้องเอาไปต้องไปตำก่อน
อืม
ใบมันบ่ค่อยมีไหม ส่วนมากมีแต่ดอก
ทานดีมีประโยชน์นะขี้เหล็ก
แมนมันเป็นยาระบาย
เป็นยา
อืม
หลังจากละล้างน้ำแล้ว
ที่เห็นแดงๆไม่ใช่อะไรนะคะมันเป็นพริกแกงที่แม่หมูโขลกก่อนหน้านี้เอาไว้
อ๋อจ้ะ
เป็นพริกพริกแกงที่เราเอา
อืม
จะเอาไว้แกงนี่แหละ
อันนี้เป็นหนแรกเลยนะแม่หมูนะ
อือฮึ
ที่เราทำเมนูแกงกะทิขี้เหล็กนะ
ใช่เป็นครั้งแรก
ปกติแล้วแม่หมูจะแกงออกทางแนวอาหารอีสานจะเป็นส่วนใหญ่
แมนใส่
ที่เคยทำก็มีใส่หนังวัว ใส่อะไรอีกนะที่เคยทำ
ใส่ปลาหมึก
เออ
ใส่ปลาหมึกแห้งแกงแบบอีสานมันนัวคือหยังตะ
นะ อ่า
มันนัวใส่น้ำยานาง
วันนี้
อันนี้แกงกะทิครั้งแรกได้นี่แกงกะทิ
ครั้งแรกเลยของช่องแม่หมูคิทเช่นของเราเนาะ
อือฮึจะได้เอาเพราะว่าเอาไปฝากยายพร้อมเอาไปฝากแม่ด้วยไง
อืม จ้ะ
เพราะว่าคนภาคกลางเขาจะส่วนใหญ่เขาจะแกงเป็นกะทิเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่อีสานเขาจะแกงแบบใบยะนางน้ำปลาร้าอย่างเงี้ย
อืม โอเค
อ่า
ขั้นตอนนี้เราจะนำเอา หมูสามชั้นลงมาจี่ในกระทะ
หรือจะเอาไปอบก็ได้เนาะ
แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลย
ใครจะอบก็ได้ ใครจะจี่อย่างนี้ก็ได้แม่หมูว่าอย่างนี้ง่ายกว่า
จะ จะอบด้วยไมโครเวฟก็ได้ หรือจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนก็ได้เนาะ เราเอาแบบสุกกำลังดีนะแม่หมูนะ
เดี๋ยวให้มันเหลืองกว่านี้หน่อย
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาเข้าไปแกงอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องสุกอยู่ดีแหละ
ให้มันเหลือง หมูยังไงก็ต้องทำให้สุกจ้ะเพราะเราต้องเอาไป่แกง
ใช ใช่ใช่
อันนี้ให้มันเหลืองกว่านี้หน่อยจีให้มันเหลืองกว่านี้หน่อยมันจะได้หอมหอม
อืม
แล้วก็มันมันออกมาเห็นไหม ก็มันมันจะออก แค่นี้ก็พอแล้ว ให้มันเหลือง ให้มันเหลืองมันจะได้หอม บางไปปะ
อืม
นี่นะ
ไม่บางประมาณนี้แหละเออโอเค
เนาะ มันจะได้เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ
อืม
ชิ้นใหญ่ไปก็ไม่ไหว เห็นไหมมันนุ่มอยู่ จะได้นุ่มอ่ะมันจะได้
จริงๆจริงจริงจิ้มแจ่วตอนนี้ก็ได้ไหมแม่หมูพอได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันยังไม่สุกมันยังไม่สุกเต็มร้อย
ยัง ยังไม่สุกเท่าไหร่นะ
ใช่
อืม
อันนี้เรา
เพราะมันเพราะมันเป็นหมูได้แหละแต่ถ้าเป็นเนื้อพอได้อยู่นะ
เนื้อเราก็ต้องกินแบบมีเดียมนะพอดีกำลังดี
เออ อืม
อันนี้มันเป็นหมู
อืม
หมูเนื้อหมูมันจะไม่เหมือนเนื้อวัวนะ
อ่า